เอาละครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับใน Total War War Hammer นะครับก็ ครั้งที่แล้วถึงไหนแล้วครั้งนี้เป็น part ที่5หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผม ก็มีความ ตั้งใจที่จะบอกว่าหลังจากนี้ไปนะครับก็จะ ทำการอัปโหลดคลิป War hammer นะครับทุกวันนะครับเป็นประจำนะครับตั้งแต่คลิปจะถูกปล่อยเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับทุกวันนะครับผมก็ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็คงจะ มีโอกาสได้ลงทุกๆวันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค
Throne bearers, let's march!
รู้สึกว่าเราจะถูกโจมตี ในค่ายพอสมควรนะหรือว่าจาก part ที่แล้วนะครับ โอเคเราสร้างอันนี้นะครับ
Aye. I cannot do that.
น่าจะจบ turn นี้แล้วนะ
To war!
ครับจบ turn นี้ไปละ ก็เลยงงๆเลยมันไม่ได้เล่นต่อเนื่องเนาะเราก็เลยสานต่อกันไม่ค่อยถูกเนี่ย เราดูสถานการณ์คร่าวๆก่อนนะครับ โอเค celebration นะจ๊ะ ตอนนี้เงินเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ เมืองหลักเรา surplus 3แล้วนะครับแต่ว่า ต้องรอ surplus 4นะครับใช้เงิน 4,500 นะ โอเค ก็มาดูในส่วนของ garrison นะครับของคารักดอนนะ ก็จะมี archer อยู่2 infantry นะครับ
Retake the realms! Forwards!
เราจะใช้วิธีนี้นะครับผมเราจะ
Beards in belts!
ส่ง spy เข้ามานะครับ
For the wisdom of Valea.
ตัวส่ วนทีมนี้เราจะยังไม่รีบโจมตีนะครับเราจะใช้วิธีการ raid นะครับ
All right.
ได้เงินอีกตาละ148นะครับ raid ดูดเงินจาก green skin นะ โอเค แล้วเราก็จบ turn เริ่มประมาณ30กว่า turn นะครับ ฝั่งนี้ level up นะก็ เอาเป็นสายบู๊มั่งนะครับ
Arcane winds under control. Send me to vengeance. March!
เราก็จะเข้ามา raid
This is not in the Damaskron.
ตอนนี้ raid ไม่ได้นะครับ ต้องรออีก turn หน้าเนาะ ก็ จัดไปตามนี้นะฮะ
Ha ha!
แล้วก็จะทำการ raid นะครับ
I agree. Goblin!
raid เพิ่มเงินของเราไปเรื่อยๆครับโอ้โหนี่ได้130ทางฝั่งนี้เราเพิ่มไปแล้วนะครับ เรา ได้เงินเพิ่มนะฮะจากการ วิจัยอันนี้เสร็จนะครับ เป็น Tool Maker Workshop นะฮะ ก็ ส่วนของเพชรนะครับ ทำการวิจัยเพชรนะ อีก4 turn นะครับผม แล้วก็ raid ต่อไปฮะ อันนี้เพิ่ม Public Order 8 นะครับ เรายังไม่เร่งนะ เราจะ ขอดูก่อนนะครับว่า surplus 3เรายังเป็น surplus 3อยู่นะครับ ก็ น่าจะเพิ่มในส่วนของ การทหารนะครับผม ในส่วนของ Mustering Hall นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูวันนี้ Public Order ลดลงเยอะมากเลยนะฮะ เราจะก่อสนับสนุนมันเกิดการกบฏกันเองในภายในนะ โอเค แบล็กเวนอมครับกับ เผ่าพันธุ์ของเพื่อนเผ่าของ friendly เรานะครับอะไรเราก็ทำการ declare war แล้วก็ declare war เพิ่มไปด้วย เรามีฮีโร่เหรอ Engineer โผล่มานะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ Damage Ball นะครับ Tinker นะครับ Assassinate Sabotage ทำได้หลายอย่างกัน เดี๋ยวเราจะ
Yes.
มุ่งขึ้นไปทางนี้นะ เรากำลังตั้งใจดูดเงิน
The runes are ready. Runes of spite and death.
Failure ว่ะ เรามาดูในส่วนของ
Master Engineer at your service.
Engineer นะครับ ถ้าเกิดเรา deploy เนี่ย เราจะได้อะไรนะครับ อ๋อ construction cost -10 -10% ใช่ไหม
Yes?
เราแค่ เอาเขาไว้ ลบอันนี้ดีกว่า
My influence is weak.
โอ้ ผมว่า อะไรเราน่าจะมีปัญหาฮะ ถ้าเจอแบบนี้เข้าไปนะครับ 20 20/20เลย
It is time.
โอเค ผมว่าเรากลับไป กันหน้าบ้านเราก่อนดีกว่านะครับ เสี่ยงเกินไปนะฮะ โอเค
The High King acts.
ฝั่งนี้ก็
Agreed.
ขอมุดไปแล้วกันนะ
Beards in belts.
Even Nagash had limits.
มันขึ้นมาถึงนี่ได้เลยนะถ้ามันขึ้นมาโจมตีเรานะ หวังว่าจะไม่ไง อันนี้ไม่ใช่ศัตรูของเราดูจากบนหัวนะครับถ้าเป็นเครื่องหมายดาบถือว่าเป็น declare war อยู่นะครับ นี้ไม่ได้ declare war นะฮะแต่ผมไม่ไว้ใจนะฮะ โอเคจบ turn นี้นะครับ
Ready to do the guild's bidding. This will work.
โอเค Construction Cost เราลบ 10% นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้พอสมควรเลยนะ ตอนนี้เป็น surplus 3ใกล้จะ surplus 4นะฮะก็ นับอีกขั้นละกัน
Good.
เหมือนมันจะไปแล้วนะครับ
Grimnir's axe thirsts. The High King moves.
กลับเข้ามาใหม่
Arad? Collapse!
เรียบร้อยนะครับเราสัมปทานได้นะฮะ โอเค เร็วอัพไหมไม่อัพนะฮะ
Yes.
Increasing surplus ลบ 25% กับ War Fever ช่วงนี้ของ War Fever เรายังไม่ได้จ้างทหารเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนของ Public Order ไม่ค่อยต้องเป็นห่วงเท่าไหร่เราเต็มร้อยอยู่ครับตอนนี้เราคงไม่ต้องสร้างเพิ่มนะ ส่วนนี้เราเต็มหมดแล้วนะครับ ก็เหลือปามปราสาทเราเท่านั้นเองนะครับ surplus เกือบ4นะครับ ก็
To war!
ผมจะทำการเรทอีกครั้งนะครับ
Yes. I have the forge fires glowing.
ตอนนี้ก็ deploy ไปนะฮะ
The runes glow. The magic ebbs away.
ทางฝั่งนี้ก็ ให้มันลบไปเรื่อยๆ โอเคครับ
I advise you to seek ways to further your methods of war.
อ้าว เทคโนโลยีครับ
Put your best minds to work improving your knowledge and practices.
เราเพิ่มเงินเขาที่เป็นใช้ในส่วนของ Tool Maker นะครับไอตัวนี้นะฮะ Tool Maker นะครับ เพิ่มอีก 10% นะครับ จาก 400 เราก็จะได้อีก 440 มั้ง คิดว่านะ ไปเน้นเงินอีกส่วนหนึ่งครับเวลาเราเพิ่มมาทหารเราจะได้มีเงิน พอจ่ายค่าอัพคีปนะครับ โอเค เน้นเงินก่อนเน้นเงินก่อนนะครับ อันนี้ก่อน
Retake the realms!
ในส่วนของ Black Cage นี่จะโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมคิดว่าเรา จัดการ
Let us begin!
ตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ ไฟมันก่อนนะครับ
To battle!
คิดว่าครั้งแรกนี่อาจจะทำการ ออคูพายเลยนะครับเพราะว่าเรา ต้องการจะยึด ส่วนของหัวเมืองนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องไปยึด เมืองหลักกับเมืองรองเมืองรองเหมือนจะมี เพื่อนเราทำการยึดไว้อยู่นะครับ ดังนั้นเราจะยึดได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็คือยึดได้ไม่ครบจังหวัดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรายึดไว้2อันนี้เราจะยังมีประโยชน์มากกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับใช้มารีฟอนต์ครับ ดูรอบๆไม่มีอะไรไม่มีให้หลบด้วย โอเคแบบนี้เลยแล้วกันครับ ให้มันยิงไปเลยครับอยากยิงยิงเต็มที่
Dwarf warriors! None but the Downy are worth it!
เอาเลื่อนไปดู ถึงได้ไหนไม่ถึงไหนนะ
Clans unite!
ยิงไปแล้วนะครับ คอเรลนะครับไม่ใช่ธนูเป็นหน้าไม้ครับ โอเค แต่ทับหนีกันซะงั้นนะฮะ จบแล้วครับยังไม่ทันเสียทหารเลย จริงเราไม่ต้องใช้มุมกล้อง character อะไรเราซูมมาขนาดนี้เราก็เห็นแล้วแหละ ประมาณนี้ฮะ น่าจะสุดการโจมตีระยะแล้วมั้ง ไม่สุดแฮะ ไกลเลยครับ เราก็ปล่อยมันยิงจนสุดแล้วกันให้ไงครับ จนกว่ามันจะวิ่งออกนอกระยะยิงของเรานะ มันจะถือว่า end battle นะครับ นี่แล้วก็คือปล่อยให้มันเก็บจำนวนคิว ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มยศของคาราเพาเราด้วยนะครับ โอเคเท่านี้นะครับ end battle นะ ดูผลกันนะครับ ตายศูนย์แน่นอนครับมันเข้าไม่ถึงตัวเราเลยก็ทับแตกกันหมดแล้วนะ ตอนนี้แบบกองทหารเราอันนี้นี่ถือว่า ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ เหมือนเดิมเลย รอโหลดนานนะครับ กว่าจะ โหลดขนเสร็จนะครับ ใช้เวลานานเลย แต่ละคลิปที่มันยาวๆนี่ยาวเพราะว่ามันโหลดเกมนานด้วยครับ ขนาดผมปิด option การประมวลไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ มันก็ยังใช้เวลาพอสมควรเลย เราจะทำการโอ้โห occupy อย่างเดียวก็คงไม่ work ครับ loot แล้ว occupy แบบนี้เลยครับ
As the High King commands.
แหม อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ทุบทิ้งไปนะครับ เราต้องสร้าง Public Order ขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะที่ต้องรีบสร้างนะ เพราะว่า มันเป็นเมืองที่เรายึดมานะ มันก็เลยอาจจะมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมอยู่อะไรทำนองนั้นนะ
Alert! The High King moves. Yes.
เอ้า ตายเองด้วยครับ มีการตายเองด้วยนะ โอเค ในส่วนของ อันนี้นะครับ เรายังเพิ่ม growth อยู่นะครับ ก็ surplus อีก2 turn นะครับถึงจะขึ้นเป็น surplus 4เนี่ย เก็บเงินรอไปเลยครับ2 turn นะครับ
What brings you to the halls of my ancestors?
Military access ถ้าเรายื่นข้อเสนอ ให้จ่ายเงินให้เราด้วยนะครับ 3,000 จ่ายมา โลไม่ได้นะครับ มันจะไม่ให้นะ 1,500 ก็ยังโลนะ 300 300นี่หายนะครับ เอาสัก 900 แล้วกัน โอเค 900 ครับ จ่ายด้วยนะ รีดไถเงินจากเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากนะครับ
Time for a reckoning.
เราต้องการเงิน โอเค นี่เราอัปเกรด ป้อมไป เขาเรียกว่าอะไรนะ อัปเกรด การ smith forge เรานะครับผม อันนี้ในส่วนของ Public Order นี่ถ้าเกิดเราทุบไปเนี่ย เราไปสร้างอย่างอื่นได้ไหม เดี๋ยวขอลองทุบก่อนนะ โอเค อันนี้จะสร้างเป็น Garrison นะครับ Garrison ได้อะไร Garrison จะได้พวก guard tower นะครับ พวกป้อมปราการที่อยู่ในเมืองนะ เอาไว้แบบป้องกันเวลาเราไม่มีทหารเข้ามาคุมกันนะครับ แล้วหัวเมืองชายแดนนั่นเองครับ จบอีก turn หนึ่งแล้ว นี่ก็ได้เหลือเกิน อัปเดตต่อเนื่องนะครับผม อ่าฮะ แล้วก็มี tel ในส่วนของ Teller of Tel นะครับ Public Order +1 โอ้โห แจ่มเลย +7 แล้วนะครับ ก็เริ่มกลับขึ้นมานะครับ ทางนี้ก็ Level Up นะฮะ มันต่างกันนะครับ Weapon Strength มี Defense Speed 3 เพิ่ม damage ไว้ก่อนครับ อัดหนักไว้ก่อนนะ ทางนี้น่าจะ Surplus Level 4 นั่นไง โอเค เดี๋ยวผมอัปเกรดปราสาทไป Level 4 ขึ้น Tier 4 เนี่ยใช้เวลา 5 turn ก็เหลืออีก 1 turn ก็จะ income เพิ่มขึ้น 5% นะครับ
Welcome, friends of the Dowie.
อ้าว Join War Against Top Notch จัดไปนะ เอาเดี๋ยวเราต้องมาสังเกตดูนะครับ Top Notch นะฮะ ประกาศสงครามกันกับเรานะครับ Loss income โอ้โห ลบ 15% ใช่ โอเค กดแท็บนะฮะเพื่อดูพื้นที่นะครับ Top North มันอยู่ตรงไหนบ้างเลย เราจะยังไม่เห็นเขาอยู่แถวนี้นะครับ เราอยู่ตรงนี้นะฮะเรามีสกรีนเดทพาสช่วงนี้นะครับ ตรงนี้มันโดนกันออกไป แล้วนะ โอเค ทีนี้เราสร้างเราลด Public Order ลงไปแล้วนะครับ เราจะมาสร้างGrowth Rate นะฮะ โอเค ส่วนนี้ก็บวก8นะครับกำลังเพิ่มขึ้น
Send me to vengeance! Move in!
ถ้าเราจะโจมตีเลยนี่มันจะเสี่ยงเกินไปใช่ปะ เราจะยังไม่โจมตีครับ Train recruit แกมานะฮะ
Ready.
train เนี่ยทำอะไรได้ทำ เพิ่ม Public Order นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปป่วน เขตแดนทางด้านบนนี้นะครับ เพื่อสอดแนมด้วยนะครับ แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวนะฮะ ก่อนจะส่งกองทัพเข้าไปยึดนะครับ โอเค รู้สึกว่า part นี้จะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญนะครับ โอเค part นี้จะเน้นไปทางการเดิน turn มากกว่านะครับ เรา โอเค ทางนี้นะครับเพิ่มมาละ140เราต้องเริ่ม surplus 1ใหม่
For the wisdom of Valea.
โอเค ว่าทางฝั่งนี้พร้อมนะ
Let us begin.
ทางฝั่งนี้ไม่น่ามีอะไร ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรเรา ส่งกองกำลังกลับไปตรงนี้ก่อนนะครับ
Shoulder axes, lads. We move.
เป็นสแตนนะ ครับ
Grudges will be settled.
โหมดการเดินทางนะฮะ กลับไปที่ป้อมนะครับ เราจะมาเติมพลังก่อนที่จะบุกยึด ที่อื่นๆนะครับ Generate turn ไปเรื่อยๆโอเค duty ตัวนี้เรากลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ทำภารกิจล้มเหลวไปนะครับ ก็
Ready.
ได้กลับมาแล้วนะครับ
Onward.
นี่อยู่ นี่นะ ฮะ
I have the forge fires glowing.
มีฝั่งนี้นะครับโอ้ท็อปนอสโผล่มาตรงนี้แล้วนะครับ
Forwards!
ต้องระวังมากขึ้นนะ
My axe thirsts for war.
ผมอาจจะเพิ่ม กำลังรักษาการนะครับ อันนี้ส่วนของอันตี้ลาชนะครับ เป็นการป้องกัน เพื่อโจมตีในหมู่นะครับ โอเค
Sure enough.
เพิ่มกองทัพปืนเข้าไปนะครับ